เราสองคนมากเลยค่ะ
ได้ดูหรือยังครับ
ยังไม่ได้ดูใครเล่าให้
ดู
อ้าว
ฟังหน่อย
teaser แล้ว
ดู teaser
ตัวอย่าง
เราดูจาก
เมื่อกี้ trailer เมื่อ
ตัวอย่างนิดเดียว
เราดูจากเมื่อกี้
กี้แล้ว
คุณ
อ๋อดู
ไงเออ
ตำรวจคุณตำรวจก๊กกัง
แล้วฝากด้วยนะครับ
อ่ะเรายังไง
มาก
อ่ะเราเล่าก่อนเราเล่าก่อนเป็นยังไง
มาได้ครับก็ภารกิจลับจับจิ้นเดือดนะครับก็เป็นเรื่องราวของผู้หมวดท่านนะครับแล้วก็ผู้หมวดเปาครับได้รับมอบหมายภารกิจนะครับให้ไปแฝงตัวในกองถ่ายซีรีส์ครับเพราะว่าจะมีแบบนักแสดงที่เป็น agent ขายยา
อ๋อ
ใช่เรื่องมันก็จะเริ่มต้นจากตรงนี้ครับแล้วก็เคมีของทั้งคู่เนี่ยมันก็จะแบบมีความเป็นคู่กัดกัน
เออ
ใช่จะแบบไม่มีใครยอมใครผมจะเป็นคนที่แบบว่าเชี่ยวชาญในการต่อสู้ระยะใกล้นานี้จะแบบระยะไกลเนาะ
ครับ
อ่าอันยังไงคะหน้านี้
ครับ
ระยะไกลยังไงนะนี้
ระยะไกลของเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
ก็คือแบบว่าจะไกลแค่ไหนผมก็เก่งหมดนะครับ
เออคือเราก็ขิงเลยขิง
เนี่ย
คือเก่งเลย
เลย
กล้องตรงนั้นสามารถแตกได้ครับถ้าเจอผู้หมวดท่าน
อ่าโอ้
ตัวท็อปสอนอเลยอ่ะ
ใช่ตัวท็อปตัวท็อป
ตัวท็อปเลยครับตัวท็อปเลย
เออ
อย่างนี้เลยนะ
แต่เราเป็นแบบว่าตำรวจเพิ่งจบใหม่นะครับ
แล้วพอ
เออไป
อ๋อคือในเรื่องต้องไม่ถูกกันใช่ไหมคะ
คือในเรื่องจะมีความแข่งกันมาตั้งแต่สมัยเรียนและอะไรเงี้ยสมัยแบบสอบเข้าหรืออะไรต่างๆ
เออเออ
ก็จะมีการแบบคอยจิกกัดกันตลอดอ่าแล้วพอพอมีภารกิจที่ต้องร่วมกันก็เลยจะทำให้แบบเกิดเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ที่มันแบบไปขั้น
อืม
advance ขึ้นอะไรเงี้ยใช่
เออ
ครับ
ซึ่งดานนี้สามารถที่จะจิกกัดเขาได้
คือ
ก็ในเรื่องผมโดนเหยียบเท้าตลอดอะ
ในเรื่องผมจะผมจะเป็นคนจิกกัดเขา
ใช่
เออ
ในเรื่องผมก็จะแบบว่าแบบให้อยู่นิ่งๆอยู่ดีๆอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
อ๋อ
แต่เขาจะเหมือนแบบเป็นแบบคอยมากัดคอยมากวนอะไรเราตลอดอะไรเงี้ยครับใช่
คือนี่ในเรื่องเนาะ
ในเรื่องครับชีวิตจริงรักกันดีครับเป็นเป็นเป็นเพื่อนที่รักกันดีครับ
เอ
เออ
อันนี้เหยียบเท้าปะเนี่ยเหยียบเท้าปะเนี่ยไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
อไม่มีการเหยียบ
แพนมาแพนมาแพนมา
เออ
อะไร
ใช่
เออไอ้อย่างนั้นมันก็ต้องเป็นตำเป็นทำเป็นตำรวจ
ครับ
ร่างกายมันก็ต้องกำยำ
อ่า
อ่า
เออเราก็ต้อง
อ๋อ
อ่ะ
ฟิตมาเพื่อการนี้เลยไหมหรือว่ามันได้อยู่แล้วของเรามันดีอยู่แล้ว
เออ
เพิ่งถ่าย pilot เอง
เดี๋ยว
คือไม่ต้องฟิตอะไร
เดี๋ยว
ไม่
เลย
ก่อน
ไม่เพราะว่าอ่าดูจากเสื้อวันนี้
แหวก
ครับ
ก็ดูไม่ธรรมดาเออ
ขนาดเนี้ยแหวกขนาดเนี้ยมันก็ต้องขายของละ
อันนี้ก็เป็น
อุ้ยอุ้ย
ระยะระยะใกล้อันตรายหมด
อันนี้ไง
ต่อสู้ระยะไกล
เลยตอนนี้ ระยะใกล้อันตรายหมดเลย
อ่ะยังไงยังไงคะ
ครับ
ครับ
คือฟิตหุ่นพอไหมคะ
ต้องยังไงเออ
ก็เดี๋ยวรอจบอูก่อนเนาะ
ใช่ครับต้องรอ
เดี๋ยวว่ากัน
เออ
รอรอจบโปรเจกต์อูครับช่วงนี้ก็กำลังซีเรียสกับอูอู
ใช่ครับ
The Series
character มันแบบว่าค่อนข้างต่างกันเยอะครับ
ค่อนข้างจะ ใช่ครับอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่
อืมแล้วเขาบอกไหมคะว่าแบบไอความเป็นคู่กัดของเรามันต้องอยู่เลเวลไหน
ผมว่าคือมันมันจะเริ่มเห็นตั้งแต่เลเวลหนึ่งแล้วกัน จนอาจจะไปถึงเลเวลจนแบบจะดูว่าสองคนนี้จะลงเอยกันยังไงอ่าใช่ว่าว่าการที่ที่สองคนเนี้ยคอยกัดกันตลอดคอยตีกันตลอดเงี้ยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะลงเอยกันแบบไหน
เออ อ่ะแล้วลงเอยแบบไหนคะสกาย
spoil ไม่ได้สิ
คืออันนี้ยังยังไม่รู้แบบว่าบทเหมือนกันว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงบ้างครับเพราะนี่มันเป็นแค่
เออ
pilot พอตอนจริงมาก็อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
ใช่อาจอาจ
เออ
เออ
ท่านอาจจะตุยก็ได้อะไรเงี้ยเอา
เอา
เออเราเลิกก่อนเลยเหรอ
อ่า
ไม่แน่ไม่แน่
เราเลิกก่อนเลยเหรอ
ไม่แน่ครับ
เพราะแบบโอ้แต่ชื่อเรื่องมันก็นิดนึงนะคะ
อ่า อาร์ เอสภารกิจลับ
ภารกิจแบบเออ
เออ
แต่อีกอีกข้อหนึ่งอะค่ะ
อีกข้อหนึ่ง
ภารกิจลับ
อ๋อจับจิ้นเดือด
เออ
เออมันจิ้นเดือดขนาดไหนคะ
เออ
อันนี้อาจจะต้องถามผู้กำกับนะครับเพราะผู้กำกับเราก็สอดแทรกเก่งมากครับผม
เออพอไหมคะพร้อมการจับจิ้นเดือดไหมคะวันนี้
ยินดีเอาเรา
เออลิ้น
เสียงโลเลยหนึ่งสองสามยินดีอยู่แล้วครับยินดีอยู่แล้วก็
ขอใหม่ ยินดี
เออ
ถือว่าเราจะทำหน้าที่ในภารกิจลับจัดจิ้นเดือนให้เต็มที่ที่สุดครับผม
เออดูแฟนๆเขารอคอยเนี่ยค่ะ
ครับสกายนันนี้ก็คอยรอ
เออ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เล่นมุกเดี๋ยวนี้
อะไรเออ
เฮ้ย
เล่นมุก
เรามาสายนี้เหรอ
ครับ
แต่เราก็จับจังหวะเขาได้แล้วนะ
ครับ
เออ เขาแบบเหมือนติดติดกันเลยนะคะเพราะว่า
ไม่ไม่ถึงว่าอะไรนะครับอ๋อโปรเจกต์ใช่ไหมครับ
อูอูก็ยังเออ
ใช่เราจะได้มีช่วงเวลาพักของคุณไหม
ใช่ครับคือ เดี๋ยวปีหน้าน่าจะเจอกันยาวๆครับผมเจอกันยาวๆยังไงก็
อืม
SkyNani ไม่หายไปไหนครับ
เออ
ครับ
มีแบบมีเบื่อหน้าบ้างไหมนานี้
ไม่มีไม่มีครับต้องทำงานด้วยกันทุกวันครับผมเบื่อหน้าเดี๋ยวทำงานด้วยกันไม่ได้
อ๋อ
เออ
โอ้ย
นั่นไง
ใครใครระยะ
ระยะไกลอันตรายเกิน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไกล
นานี้โกหกพี่ปะเนี่ย
ครับเอาตายแล้ว
นานี้ไม่ได้โกหก
ไปบนที่ไหนไว้หรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่
เออนานี้
เอ อ
ไอ้นี่อะไรพี่หรือเปล่าเมื่อกี้
ไม่ไม่ได้ไงเหยียบสายได้เหยียบสาย
อ๋อ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยเลยเหยียบเลยเหยียบ
แต่เมื่อกี้ระยะไกลอยู่นะเมื่อกี้คุณพ่น
เออ
ระยะไกล
ลมไปแล้ว
เออ
เออ
หมันไส้นิดหน่อย
อ่า
อ๋อ อาสกายยังไงคะเพราะต้องร่วมงานกับเขาอีกยาวๆเลย
ครับก็ก็สบายครับมันก็เราแบบรู้จักกันรู้จักกันดีครับผม
เออ
เอ้า
เอาเหยียบเท้ากันอีกหรือเปล่า
โอ้อันนี้เริ่มแยกไม่ออกแล้วว่าไหนเรื่องจริง
อ่ะตอนเนี้ยไม่ใช่
เราเล่นเราเล่น
พอพูดทีแล้วแบบมันมีปฏิกิริยาพี่ก็ตกใจ
ครับ
มันจะ feel feel นี้ครับ
นิดนึง
Arrest and Action เป็นการโปรโมท
เออเหรอ
พี่ตั้งใจเหรอเมื่อกี้
อ้าวผมผมพูดไม่รู้เรื่องสินะอ่าไปต่อเลยครับตัว
เออ
เออ
คืออะไร
ลืมคำถามไหมเนี่ย
งงกำลังงงแต่ว่าคือเริ่มสนิทกันมากขึ้นหมายถึงรู้ใจกัน
โอ้สนิทสนิทกันอยู่แล้วนะมันก็
เออ พอได้ทำงานร่วมกันมันเริ่มแบบเข้าขารู้ใจกันมากขึ้นไหมคะ
ครับก็จริงๆปกติมันก็ มีมีความ sync อยู่แล้วแหละแต่ว่าพอมาเป็นเรื่องของ character อย่างเงี้ยก็
อืม
เดี๋ยวอาจจะต้องมาแบบปรับจูนตอนเวิร์กช็อปนิดนึงเนาะเพราะว่า character เรากับ character ในเรื่องมันก็ไม่ได้ใกล้กันขนาดนั้นเนาะ
แต่พอในในเรื่องอย่างสองเรื่องที่เนี่ยที่จะต้องถ่ายอ่ะมันจะต้องมี character ที่มันต้อง
สวิชกันอะเออ
ต่างกันมากนะ
ต่างมากครับต่าง
มาก
อืม
แล้วพอมันมันจะได้พักไหมมันจะติดกันอะไรอย่างเงี้ยเราจะแบบสวิชตัวละครยังไงให้มันแบบสสลัดจากตัวนั้นมาเป็นตัวใหม่
เพราะอีกเรื่องก็ comedy เลย
อ๋อคือมันก็ไม่ได้ติดขนาดแบบว่า
ผมว่า ใช่ใช่
ถ่ายเสร็จปุ๊บต้องต่อภายในวันถัดไปเลยอย่างเงี้ยเราก็อาจจะแบบมีระยะเวลาได้พักได้เตรียมตัวเวิร์กช็อป
อ่ะอืมอืม
pre-production สัก สองเดือน
อ่ะ
คือไม่ใช่ว่าจะถ่ายช่วงเวลาพร้อมกันใช่ไหมสองเรื่อง
<laughs> ประมาณ ใช่ครับมันไม่ใช่พร้อมกันครับเพราะว่า
อืม
ผมก็ไม่ไม่ไม่ได้อยากแบบรับรับงานซ้อนๆกันอยู่แล้วมันก็ ไม่ดีต่อทั้ง production เองต่อตัวเราเองต่อแฟนๆด้วยครับ
เพราะงานแถลงข่าวมันคือคอนเทนต์ตั้งแต่ปี
อืม
สองพันยี่สิบหก เป็นต้นไป
ใช่ครับ
อ่าใช่ครับ
มันก็คือจะ มันก็คือจะเป็นของปีหน้าครับเริ่มถ่ายปีหน้าแล้วก็แบบอาจจะ
เออ
on air ปีถัดไปอีกทีนึง
อะไรอย่างนั้นเป็นต้น
อ่า
ก็เดี๋ยว character ของพวกเราก็น่าน่าจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆให้ติดตามเรื่อยๆเพราะว่า
โอ๊ย
อุ้ย
คุณเหยียบผมเหรอ
อุ้ยเล่นใหญ่เล่นใหญ่เล่นใหญ่
ได้ได้ได้เลยได้
อ่
เอ
เลยได้เลย
าจะเริ่มแล้วใช่ไหมสงครามเราอ่ะ
อ เออ
โปรโมทครับโปรโมทซีรีส์อย่างเงี้ยนะครับใช่
เออ แต่ว่าสกายเขายังชอบแกล้งเราอยู่เปล่า
โหประจำ
เอาซะงั้น
เอ้า
แต่ในซีรีส์ที่ pilot ปล่อยมาเป็นฝ่ายนานี้นะที่แบบว่าชิวๆก็แค่นี้เอง ไม่เห็นจะต้องอิดออดเลย
อ๋อ
ตอนพุ่มกับสั่งถ่ายรูป
อ๋อตอนท้ายตอนท้ายของซี
อ๋อ
อืม
รีส์
ใช่ก็ทำตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายครับผม
ไม่มี inner จากข้างใน
ไอ้นะครับ
ไม่มี inner จากข้างใน
inner ของตัวละครท่าน
อ่า
เออ
ใช่ inner ตัวละครท่าน
คือ ไม่มีความนานี้อยู่ในนั้นเลย
ไอ้นะครับ
ไม่มีความนานี้อยู่ในนั้นเลย
ไม่มีครับเราจะเอาตัวเราไปใส่ตัวละครไม่ได้
เออ
ใช่เราก็เล่นเป็นตัวละครนั้น
แต่ว่าพ่วงกับใส่มาเต็มเลยเนาะ
เพิ่มกับใส่มาเต็มครับผม
คือผู้กำกับไม่ชอบสกาย
อะไรนะครับ
พุ่มกับแกล้งสกายหรือเปล่า
แก้สกายก็เหรอ
ผมว่าน่าจะแกล้งแฟนๆมากกว่าดูทรงแล้ว
อ่า
แต่ว่าผมว่าก็เป็นสีสันน่ารักน่ารักแล้วกันใช่เป็นสีสัน
เออเป็นความน่ารัก
อืม
น่ารักน่ารักให้แฟนๆที่แบบติดตามเราแบบได้ได้สนุกอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็น่ารักดีในนี้เอาจริงๆในนี้ชอบนะมันแบบมันมันดู
อ่ะ
happy ดีเรื่องนี้มันดูแบบน่าติดตามครับ
อ่ะขอถามเรื่องเรื่องอูบ้างดีกว่าเป็นไงบ้างคะเปิดกล้องเดินหน้าถ่ายไปแล้วใช่ไหม
ครับ
ถ่ายไปสี่สี่คิวแล้วครับ
เออ เออเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็สนุกดีครับ มันก็เป็นอีก mood หนึ่งที่พวกเรายังไม่เคยเล่น
อืม
แต่ก็อาจจะมีความ intense ความดราม่าอะไรอย่างนี้ประมาณหนึ่งแต่ก็จะมีความแฟนตาซีอะไรอย่างนี้นิดนึงด้วย
เออเนื้อ เออเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงคะตอนนี้
คือ อันนี้ว่ามัน
เฮ้ยไม่กล้าพูดเลยเลยเนี่ย
มันเป็น
กลัว spoil
ใช่ใช่ไม่กล้ามันพูดอะไรเยอะมากไม่ได้แล้วมันเป็นสำหรับอันนี้กับสกายแล้วกันเป็นอะไรที่ค่อนข้างใหม่ใหม่แล้วก็เป็นอะไรที่แบบเป็นความท้าทายใหม่ๆด้วยในในด้านการแสดงแล้วก็ในด้านในด้านความเชื่อหรือในด้านแบบการกระทำในการใช้ชีวิตต่างๆอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบเรียนรู้ไปกับตัวละครแบบที่ที่อีกโลกหนึ่งเหมือนกันเลยครับก็ก็ค่อนข้างยากแล้วก็ค่อนข้างกำลังแบบจริงจังครับช่วงนี้กำลังจริงจังกับอูมากๆครับ
อะไรที่ยากที่สุดคะในเรื่องนี้ของทั้งสองคน
โอ้โหเอาจริงๆมันยากยากทุกอย่างเลยครับในการแสดงของอูเรื่องนี้มันยากแบบมันมันคือถ้าอย่างนี้ว่ามันตอนเรา มันอาจจะดูเหมือนไม่มีอะไรแต่จริงๆคือมันมันมีอะไรแทรกแทรกเสมอในในการในการแสดงแบบในการ
อืมอืม
acting ในการที่เราถ่ายทำอยู่มันจะมีแบบเรื่องอะไรบางอย่างที่เราต้องคอยแบบเกาะมันไว้ครับใช่ซึ่งซึ่งมันก็เป็นจุดยากจุดยากเหมือนกัน
เออ เออแต่เนื้อเรื่องไม่เปลี่ยนไปเนาะจากที่ไพลอตส่งมา
จากที่ โอ้ก็ต้องรอลุ้นครับผม
ใช่ใช่รอลุ้นแล้วกันไม่ไม่อยากบอก
รอลุ้นแต่ว่าธีมธีมเรื่องเหมือนเดิมครับ
เอออ่ะให้ฝากหน่อยเพราะว่าปีหน้าน่าจะได้ดูก่อนเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
ก็ขอฝาก
อืม
อู The Series นะครับ ก็เป็นโปรเจกต์ที่เริ่มเปิดกล้องไปแล้วครับ คิดว่าต้นปีหน้าน่าจะถ่ายทำจบ ก็ทำไมครับขำอะไรครับ
ไม่มีอะไรค่ะแค่นั้นนี้อะค่ะ
ต่อเลยลูกต่อเลยลูก
ครับ ก็นั่นแหละครับ ฝากด้วยครับ อู The Series ครับ
เออ
ฝากอู The Series ด้วยครับ
อ่ะ เอาเอาเราเราสั้นแค่นี้เลยเราให้เขาพูดเยอะขนาดนี้เราสั้นแค่นี้เลยเหรอ
อ้าวก็เห็นไปแล้ว ครับก็ขอฝากอู The Series ด้วยนะครับสกายกับแบบนี้แล้วก็มีพี่ๆน้องๆนักแสดงที่แบบได้มีโอกาสเข้าร่วมกับได้ร่วมแสดงกับน้องๆแล้วแล้วก็รู้สึกว่าน้องๆน่ารักมากก็อยากให้ติดตามครับทั้งติดตามทั้งสกายนานี้แล้วก็น้องๆที่แบบได้เข้ามาร่วมกับโปรเจกต์นี้ด้วยยังมีนักแสดงหลายคนยังไงก็ฝากติดตามครับรับรองว่าจะเป็นอะไรใหม่ๆที่ทำให้ทุกคนแบบคาดไม่ถึงในส่วนหนึ่งแล้วกันอ่าใช่ใช่ยังไงก็
เออ เออ ใครเล่นบ้างอะคะ
อูเหรอครับโอ้ยมีพี่
โอ้ เยอะมากครับ
พี่ก๊อตจิ มีพี่พี่พลังครับ ดรพลังครับ แล้วก็มี
เอาละเอาละ
น้องสิงห์
อ่าเอาละอ่ะ
จูโน่ ไททันน้องเคน
เคนจิ
อ่ะเดี๋ยวรอดูรอดู อ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณครั
ขอบคุณคร บ ขอับคุณครับ
บ
insert มีแบบว่า อ่ะ insert ค่ะ insert ค่ะเด็กๆ insert โบกมือ bye bye ยิ้มหวานให้ได้นะคะ
ยิ้มหวาน
เดี๋ยวขอมาทางนี้
ภาพนิ่งนะคะ ภาพนิ่งค่ะภาพนิ่ง
พี่นุ้ยเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอเดี๋ยวเบี่ยงมาทางนี้หน่อย
ได้
ให้ทางนู้นให้เสร็จก่อน
ได้ไหมภาพนิ่งได้ไหม อ่ะตาไปทางเดียวกันนะลูกตาไปทางเดียวกัน
ทำไปทางเดียวกัน ค่ะ
อ่ะอ่ะกล้องไหนกล้องไหน
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพึ่งนะเดี๋ยวพึ่งนะสอง
อ่ะ เด็กๆเด็กๆถอยหลังนิดนึงแล้วก็ออกมาด้านนี้นิดนึงเพราะว่ามันเขาไม่อยากให้ติดเขาไม่อยากให้ติดไมโครโฟน
ถอยหลังเบี่ยงมาทางนี้อ่าแล้วเอาอันนี้ ไม่ไม่โอเค